อากาศตอนนี้นะครับ 18 องศา เราไม่ต้องเปิดแอร์เลยครับ เปิดกระจกวิ่งนี่คือยังหนาวแล้วครับ เส้นทางก็จะคดเคี้ยวตามเขาไปเรื่อยๆ จากดอยแม่สลองไปถึงเชียงใหม่ครับ ก็ประมาณสัก200 กว่าโล
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 1089 ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 1089 อีก 51 กิโลเมตร
มุ่งหน้าไปทางเชียงใหม่นะครับ เราอยู่กันบนถนน 1089 คิดว่าน่าจะไปทางอำเภอฝางนะครับ เป็นถนนที่สองข้างทางสวยครับ ต้นไม้ยังเขียวอยู่นะครับ ไม่ได้เป็นภูเขาหัวโล้น มองแล้วก็สบายตาดี ช่วงนี้ก็ขับกันแบบสบายๆหน่อยนะครับ ไม่ค่อยเป็นทางโค้งสักเท่าไหร่ ป้ายบอกว่าแม่อาย 25 กิโล ฝางอีก 41 กิโล ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านท่าตอนนะครับ เข้าเขตเชียงใหม่แล้ว เดินทางมาได้ประมาณ 50 โล แม่อายอีก 7 กิโล เชียงใหม่ 177 ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนเลี่ยงเมืองฝางนะครับ ผมปักหมุดไปดอยอินทนนท์นะครับ ตอนนี้เหลือระยะทางประมาณ200กว่าโล เดี๋ยวไปพักแถวดอยอิน เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปเชียงดาวครับ เราผ่านมาทางฝางชัยปราการแล้วก็มุ่งหน้าเชียงดาว เส้นทางก็จะเป็นขึ้นเขาลงเขาที่แบบคดเคี้ยวเลยนะครับตอนนี้ แล้วก็ รถเยอะครับ คือถ้าเกิดเราเจอรถที่ช้าหนึ่งคันเราก็ ไม่สามารถที่จะแซงกันได้นะครับ เพราะเป็นมุมอับ ทุกโค้งนี่จะเป็นมุมอับสายตาหมดเลยนะครับ ต้องใจเย็นๆไปเรื่อยๆครับ ด้านหน้าเราด้านขวา เดี๋ยวรอให้มุมกว้างๆก่อนนะครับ จะให้ดูว่าเป็นวิวยอดดอยหลวงเชียงดาว ด้านขวาเราเนี่ยครับ ยอดวิวดอยหลวงเชียงดาว เห็นไหมเอ่ย เมฆปกคลุมหมด ตอนนี้เราอยู่กันที่ตัวเมืองเชียงใหม่แล้วนะครับ กำลังมุ่งหน้าไป ดอยอินทนนท์ ที่เราปักหมุดไว้ เหลืออีกระยะทางประมาณ 80 กว่ากิโล เดี๋ยวไปหาที่พัก ก่อนแล้วค่อย ไป ขับรถเล่นเดินเล่น คิดว่าวันนี้ช่วงเย็นน่าจะมีเวลาพออยู่ถ้าเดี๋ยวช่วงเช้าขึ้นไปดอยอินทนนท์ ถ้าตื่นทันนะครับ เราอยู่ถนนเส้นที่จะขึ้นไปดอยอินทนนท์แล้วนะครับ เราผ่านจุดตรวจมา2จุด ที่เขาจำหน่ายบัตรนะครับ จากจุดนี้ไปถึง บ้านแม่กลางหลวง ระยะทางประมาณ15กิโลเมตรนะครับ แล้วจาก แม่กลางหลวงไปถึงดอยอินก็อีกสักประมาณ20กว่ากิโลแค่นั้นครับ เดี๋ยวเราหาที่พัก ตรง แม่กลางหลวงก่อน แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดไม่ได้ยังไงเราก็ไปดูโซนข้างบน แถวลานกลางเต็นท์ดอยอินทนนท์นะครับโซนนั้นก็มีที่พักเยอะอยู่เหมือนกัน คือเป็นเส้นทางที่ขับขี่ง่ายนะครับ เพียงแต่ว่ามันจะมีทางที่เป็นลักษณะเหมือนเนินขึ้นยาวๆลงยาวๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ความคดเคี้ยวก็ยังโอเคกว่าหลายๆดอยที่ไปมานะครับ ถนนดี ดอยอินทนนท์ 24 กิโลเมตร ส่วนแม่กลางหลวงนี่อีก 3 กิโลเมตร ก็แปลว่าห่างกันประมาณแค่ 20 โลครับ ตีเป็นเลขกลมๆ แม่กลางหลวงก็คือจะเป็นที่พักลักษณะเหมือนชมวิวทุ่งนานะครับ มีลำธาร มีทุ่งนา เพราะถ้าเกิดช่วงเทศกาลนะครับ คนส่วนใหญ่ก็จะไปพักบนดอยอินกัน ถ้าเกิดที่พักบนดอยนั้นเต็ม ส่วนใหญ่คนก็จะไล่ๆลงมา ฝนเพิ่งตกไปแน่นอน ค่อยๆไป เดี๋ยวลื่น ครับ โซนด้านซ้ายจะเป็นโซนแม่กลางหลวง คือจะเป็นวิวทุ่งนา ตอนนี้ไม่มีนาเลย เก็บเกี่ยวไปหมดแล้ว บ้านแม่กลางหลวง อาจจะให้ลองเข้าไปให้ดูก่อน ว่าที่พักลักษณะที่พักเป็นแบบไหน คือถ้าไม่มีวิวทุ่งนา
อีก 100 เมตรเลี้ยวขวา
เราอาจจะไปพักกันบนดอยอินทนนท์นะครับ ให้ดูที่พักก่อน ถ้าโซนนี้ก็จะเป็น
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อยไปยังถนนหมายเลข
เหมือน เน้นว่าติดริมน้ำ
1009
เดี๋ยวพาไปดูอีกหน่อยนึงนะครับ โซนขวา ด้านหน้าเราตรงนี้ก็คือที่พักด้านขวา เนี่ยครับ แต่เหมือนไม่มีวิวอะไรแล้วนะครับ ถ้าไม่มีนาข้าวเราไปพักที่ดอยอินกันดีกว่านะครับ นี่บ้านเถียงนาแต่ไม่มีนาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูที่ดอยอิน ตอนนี้เรามาอยู่กัน ที่ดอยอินนะครับ อินไหล่เขา ด้านหน้าเป็นวิวน้ำตก โซนนี้ก็เป็นโซนที่พักทั้งนั้นเลยนะครับ แต่เป็นแนวกระโจม เดี๋ยวลองดูตรงไหนมีแบบบ้านเป็นหลัง เมฆนี่ลงต่ำอยู่ตรงยอดของภูเขาเลย บรรยากาศเหมือนฝนจะตกนะครับ ตอนนี้เรากลับมาที่แม่กลางหลวงอีกครั้งหนึ่ง ที่พักของเราคืนนี้นะครับ บ้านแม่กลางหลวงฮิล ราคาที่พัก 1,200 บาท ก็จะมีลำธารล้อมรอบนะครับ โค้ง ด้านหน้าของเราขวามือเนี่ยครับ เป็นที่พัก เดี๋ยวไปดูภายในห้องพักกันครับ เป็นห้องพัดลม ห้องน้ำในตัวนะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่น ภายในห้องก็ แบบเรียบง่ายนะครับ มีปลั๊กไฟ มีกาน้ำร้อน ข้างห้องก็จะติดลำธาร มีปลาด้วยครับ มีปลาตัวใหญ่ สามารถลงน้ำได้นะครับ ถ้าใครไม่กลัวหนาวนะ ส่วนวิว หน้าห้องปกติคือจะเป็นนาข้าว อยู่กลางหุบเขาอย่างนี้เลยนะครับ วิวสวยอากาศเย็นสบาย ที่พักก็จะมีหลายหลัง มีห้อง 4 คน 2 คน เป็นหมู่คณะก็มีนะครับ 12 คน บริเวณของที่พักก็จะเป็น โซนติดริมน้ำทั้งหมดเลยนะครับ จะเป็นลักษณะคล้ายรูปตัวยู ลำธารน้ำใสมาก ลำธารนี้คือจะวนรอบที่พักเลยนะครับ เป็นตัวยูไปเลย โอ้ น้ำเย็นมากเลยนะครับ โอ้ น้ำเย็น เมฆครึ้มฟ้าครึ้มฝน ผมออกมาจากที่พักนะครับ มาหาอะไรกินตรงปากทางลงแม่กาหลวงนะครับ บริเวณตรงปากทางนี้จะมีร้านขายอาหารหลายร้านครับ ที่พักก็มีนะครับ ที่พักก็มีหลายที่ เดี๋ยวนี้ก็จะมีเป็นร้านอาหารแล้วก็ร้านขายของชำ พวกขนมน้ำแข็งน้ำอะไรซื้อจากตรงนี้ได้ครับ แล้วก็เข้าไปที่พัก เอาไว้กินตอนค่ำๆ หมูกระทะที่นี่ก็ประมาณชุด 500-600 ด้านหน้าตรงปากทางตรงนั้นก็จะเป็นร้านขายของขนมขบเคี้ยวนะครับ น้ำแข็ง แล้วก็มีร้านอาหาร แล้วก็มีที่พัก ผัดไตโยเต้ กับข้าวกะเพราใช้ได้ครับ ทานข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวกลับเข้าที่พักกันนะครับ ไปพักผ่อนวันนี้ แล้วเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศของที่พักพวกวิวอะไรพวกนี้นะครับ ให้ชมกัน ตอนนี้เวลาประมาณทุ่มกว่าๆนะครับ อากาศเย็นเลย น่าจะสักประมาณ 18-19 องศา แต่ว่าทั้งรีสอร์ทวันนี้มีแค่หลังเดียวนะครับ เงียบมาก เดี๋ยวพักผ่อน ที่พักที่นี่นะครับ ชื่อแม่กลางหลวงฮิล ราคา 1,200 บาท มีแบบหลัง2คน 4 คน หรือว่ามาเป็นหมู่คณะนะครับ 12 คนก็มี แล้วก็จะมีลำธารล้อมรอบ บรรยากาศดีมากครับ ดูไม่ค่อยวุ่นวายครับ แล้วก็จะมีวิว ถ้าเกิดเป็นช่วงที่เขาปลูกข้าวนะครับ ก็จะมีวิวทุ่งนา อยู่บริเวณที่พักเนี่ยครับ แล้วเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เราจะออกเดินทางกัน ไม่มั่นใจว่าจะไปดอยอินหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าจะขึ้นดอยอินหรือเปล่า หรือว่าไปไหน ยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดียามเช้านะครับทุกคน ตอนนี้เราขึ้นมาที่ดอยอินทนนท์นะครับ จุดสูงสุด 10 องศา เดี๋ยวให้ดูมองเห็นหรือเปล่า 10 องศานะครับ โคตรเย็น แต่ทางนี้แดดออก ระยะทางจากที่พักขึ้นมาก็ประมาณ 20 กิโล เป็นทางขึ้นยาวๆเลยแต่ก็ไม่ได้ชันมากนะครับ จุดเริ่มต้นที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปจุดที่2จุดที่3 4จนถึงจุด11ต้นทางจิตสำนึก แต่เดี๋ยวขอดูก่อนเราจะไปจุดที่4ไหมป้าย ก็น่าจะโอเคแล้ว ไป ไปครับไป เมื่อกี้จุดหนึ่งคือต้นทางนะครับ จุด2ก็คือจะเป็นมอส เป็นดงมอสเลยตรงนี้ มือสั่น เป็นดงมอส นี่ครับ แต่ตอนนี้เริ่มแห้งไปแล้ว โอ้โห ไป กันต่อ จุดที่3หลากวิถี คือพันไม้ในป่าเมฆ แล้วเดี๋ยวเรา แวะกันจุดนี้แหละครับจุดที่4มาถ่ายรูปกับป้าย อ๋อมีขึ้นไปอีกหน่อยได้ตรงจุดที่5เดี๋ยวนะครับ จุดที่4คือ ตรงป้ายนะครับยอดเขาสูง มือเย็นมากนะตอนนี้ ป้ายสูงสุดแดนสยาม สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณ 2,500 เมตรนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปกันก่อน มาต่อจุดที่5อีกหน่อยนึงนะครับ แต่ละจุดระยะทางไม่ไกลกันครับ ดูจุดที่5ฟ้าสร้างป่าเมฆ ต้นไม้ ทึบเลยครับต้นไม้สูงใหญ่ แล้วก็มีแสง ส่องลงมา สวยจัด อากาศเย็นนะครับ เย็นมาก อันนี้เป็นป้ายประวัติโดยย่อดอยอินทนนท์นะครับ ไปต่ออันนี้ครับ ตอนแรกว่าจะจบที่จุดที่5แต่ก็ขึ้นมาแล้ว จุดที่6รู้ได้อย่างไรว่าสูงสุดในสยาม อันนี้เป็นหมุดหลักฐานจุดสูงสุดแดนสยาม โอ้ย นี่จุดที่7ดอยอินทนนท์ยกตัว2ครั้ง มันจะเป็นทางลงแล้ว มือเย็นไปหมดแล้วตอนนี้ อันนี้จุดที่8แล้วนะครับ เฟิร์น ผู้ไม่ชอบพื้นดิน โอ้ยเสียงนกร้องเพลง ดูดิครับได้ยินไหม เสียงนกร้องเพลง เหมือนอยู่ตามพื้นนี่แหละ เหมือนอยู่กับพื้นเนี่ย เหมือนอยู่กับพื้นเลย จุดที่9ฟ้าดินผู้แบ่งแยกพันไม้ ก็มีข้อมูลความรู้เยอะๆนะครับ เราหาข้อมูลได้จากป้ายตามจุดต่างๆได้เลยครับ โอ้ จุดที่10ทะโล ก็คือต้นทะโลนะครับ เป็นต้นไม้ นะครับ จะให้ดู นี่คือต้นทะโล สูงใหญ่ใช่ จุดที่11ก็คือจะสุดทางยอดดอยแล้ว บ่งบอกว่าเราเดินจนครบทุกจุดแล้วนะครับ11จุด นิทรรศการยอดดอย ข้อมูล ก็คือจากหิมาลัยถึงยอดดอยอินทนนท์ โอ้ ความรู้จัดๆ กุหลาบพันปี อันนี้คำขาวครับ พันคำขาว ดู หาดูยากนะ มันไม่ได้ขึ้นกันง่ายๆ ต้องอากาศหนาวจริงๆ กุหลาบพันปีคำแดง เมื่อสักครู่เราเดินจากลานจอดรถ ทางขึ้นนะครับ ตรงลานจอดรถตรงโน้น อันนี้เราก็จะมาลงอีกทางหนึ่ง ลงณจุดนี้ครับ ตอนนี้เราก็ จบ ภารกิจ พิชิตดอยอินทนนท์นะครับ มาสัมผัสความหนาว ประมาณ 9 องศา 10 องศา เย็นเฉียบ แล้วเดี๋ยว สักพัก เดี๋ยวกลับที่พัก เดี๋ยวเรากลับที่พักกัน แล้วก็เดินทางกันต่อ อาจจะกลับกันเลยแล้ววันนี้ เดี๋ยวว่ากันอีกทีครับ โอ้ย ท้องฟ้าสวยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูอีกจุดหนึ่ง มีคนแนะนำให้เดินเข้ามานะครับ อีกจุดหนึ่ง จุดนี้ก็ไม่เคยเดินมาก่อนเลย ข้างทางก็จะเป็นดอกไม้ บุพการีทหารอากาศและวีรชนทหารอากาศ หมอก สายหมอกยังลอยอยู่เลย ตอนนี้เรากลับมาที่พักของเราแล้วนะครับ เพิ่งลงมาจากดอยอินทนนท์ ข้างบนนั้นประมาณ 9 องศา 10 องศาครับ ลงมาข้างล่างตรงแถวแม่กลางหลวงนี่ก็ อากาศก็สบายขึ้นมาหน่อยละ ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ กำลังดีครับ เย็นๆ วันนี้ท้องฟ้าสวยแล้วนะครับ ตอนเช้า เมื่อวานที่เรามาบรรยากาศเหมือนฝนจะตก ไม่ค่อยมีแดด วันนี้ฟ้าเป็นสีฟ้าแล้ว เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศของที่พักอีกทีหนึ่ง บริเวณตรงสะพานนี้สามารถให้อาหารปลาได้เลยครับ เมื่อวานเราอาจจะไม่ค่อยเห็น เพราะมืดแล้ว นี่ครับ ให้ดู ตัวใหญ่ทั้งนั้น ค่าอาหารปลาก็ถุงละ 20 นะครับ โอ้โห